PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกชุดข้อมูลที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกของอุตสาหกรรมยาแล้วก็การพัฒนายาค่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่าใกล้ตัวเรานะคะ แต่ว่าก็ซับซ้อนมากๆเลย เราจะมาดูภาพรวมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ประเภทของยาเป็นยังไง แล้วก็กระบวนการกว่าจะได้ยามาหนึ่งตัวเนี่ย เออมันเป็นยังไง แล้วทำไมเรื่องการบริหารโครงการถึงสำคัญมากๆในวงการนี้ เริ่มจากภาพรวมก่อนนะคะ อุตสาหกรรมยาเนี่ยมีความสำคัญจริง ๆ ค่ะ ระดับโลกเลย ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยชี้ให้เห็นโครงสร้างที่ เออก็น่าสนใจนะคะ อยากให้ลองทำความเข้าใจประเภทหลักๆ ของยากันก่อน
ครับผม
ซึ่งมีอยู่สองแบบที่แตกต่างกันชัดเจนเลย แบบแรกนะคะ คือยาเคมีหรือที่เรียกว่า small molecules
ครับ
ชื่อก็บอกนะคะว่าเป็นโมเลกุลเล็กๆ สังเคราะห์ทางเคมี ตัวอย่างที่เรารู้จักกันดีก็พาราเซตามอล
อ่า ใช่ครับ คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ ข้อดีก็คือเอ่อกระบวนการผลิตอาจจะไม่ซับซ้อนเท่าอีกแบบ ต้นทุนก็เลยต่ำกว่าหน่อย
อืม
แต่ว่าเอ่อบางทีก็อาจจะออกฤทธิ์ไม่ค่อยจำเพาะเจาะจงเท่าไหร่ อาจจะมีผลกับเซลล์อื่น ๆ บ้าง ส่วนแบบที่ สอง อันนี้กำลังมีบทบาทมากขึ้นเรื่อย ๆ เลย คือยาชีวภาพหรือ biologics ค่ะ
ครับ ตัวนี้สำคัญมาก
พวกนี้จะเป็นโมเลกุลที่ใหญ่กว่า ซับซ้อนกว่ามาก ผลิตจากสิ่งมีชีวิต หรือว่าใช้กระบวนการทางเทคโนโลยีชีวภาพ
อือฮึ
ตัวอย่างก็เช่น อินซูลิน วัคซีน หรือพวกแอนติบอดีที่ใช้รักษามะเร็งโรคภูมิคุ้มกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม
ข้อดีก็คือมันมักจะออกฤทธิ์ได้แบบจำเพาะเจาะจงกับเป้าหมายมาก ๆ เลย
ถูกต้องครับ คือความจำเพาะเจาะจงสูงเนี่ยเป็นจุดเด่นสำคัญเลย
ค่ะ
แต่ก็แลกมาด้วยความซับซ้อนที่เอ่อมหาศาลเลยในการผลิตครับ
ซับซ้อนยังไงเหรอคะ
ยาชีวภาพเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีที่แบบขั้นสูงมากๆ อย่างพวก bioreactor ที่เป็นถังปฏิกรณ์ชีวภาพขนาดใหญ่ ต้องควบคุมสภาวะแวดล้อมเป๊ะๆเลยนะครับ เพื่อให้เซลล์เนี่ยมันผลิตยาออกมาได้ แล้วก็เรื่องการควบคุมอุณหภูมิหรือที่เรียกว่า cold chain
อ๋อ cold chain
ใช่ครับ อันนี้สำคัญสุดๆ ตั้งแต่ผลิตขนส่งจัดเก็บ เพราะโปรตีนในยาเนี่ยมันไวต่ออุณหภูมิมาก
ค่ะ
ถ้าเก็บไม่ดีเออมันก็เสื่อมสภาพไปเลย ใช้ไม่ได้
เสียของเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่แหละครับสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ยาพวกนี้แพง และก็ต้องอาศัยวิศวกรหลายสาขาเลยในการออกแบบทั้งกระบวนการทั้งโรงงาน
โห ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ พอเห็นภาพเรื่องการผลิตแล้ว มาดูผู้เล่นในสนามนี้กันบ้างดีกว่า ข้อมูลบอกว่าไม่ได้มีแค่บริษัทใหญ่ ๆ อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนเอ่อระบบนิเวศนะครับ ที่ซับซ้อนกว่านั้น ก็จะมีทั้งบริษัทยาที่เน้น อาร์ แอนด์ ดี คือวิจัยพัฒนาคิดยาใหม่ๆ
ค่ะ
บริษัทที่ผลิตยาชื่อสามัญหรือ generics
อ๋อ ที่สิทธิบัตรหมดอายุแล้ว
ใช่ครับทำให้ยาถูกลง แล้วก็มีบริษัทไบโอเทคที่เน้นยาชีวภาพโดยเฉพาะ
แล้วนอกจากบริษัทพวกนี้ล่ะคะ มีกลุ่มอื่นอีกไหม
มีครับ มีองค์กรรับจ้างวิจัยที่เรียกว่า ซี อาร์ โอ
ซี อาร์ โอ
ครับ พวกนี้จะเชี่ยวชาญเรื่องการทดลองทางคลินิก ช่วยให้บริษัทวิจัยได้เร็วขึ้น และก็มีองค์กรรับจ้างผลิตหรือ ซี เอ็ม โอ ครับ อันนี้ก็จะมีโรงงาน มีเทคโนโลยีพร้อมผลิตเลย ช่วยให้บริษัทยาไม่ต้องลงทุนสร้างโรงงานเองทั้งหมด ก็เป็นการบริหารต้นทุนแบบหนึ่ง
อ๋อ ก็คือจ้างผลิตได้
ครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลย คือหน่วยงานกำกับดูแล
อันนี้สำคัญแน่ๆ
ใช่ครับ อย่าง เอฟ ดี เอ ของอเมริกา อี เอ็ม เอ ของยุโรป หรือ อย. ของไทยเรานี่แหละครับ ทำหน้าที่ตรวจสอบ อนุมัติเรื่องความปลอดภัย ประสิทธิภาพยา เข้มงวดมากครับ
เข้าใจโครงสร้างแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่เอ่อหลายๆ คนน่าจะอยากรู้ที่สุดเลย ว่ายาหนึ่งตัวเนี่ยเขาพัฒนากันยังไง ทำไมมันนานจังเลยคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะกระบวนการพัฒนายาเนี่ยคือหัวใจเลย แล้วก็ท้าทายสุดๆ จากข้อมูลที่เรามีนะครับ เส้นทางนี้มันยาวนานมาก เฉลี่ยก็ สิบถึงสิบห้า ปี
โห สิบถึงสิบห้า ปี
ครับ แล้วก็ต้องใช้เงิน เออ มหาศาล อาจจะถึงหลักพันล้านดอลลาร์
พันล้านดอลลาร์
ครับ แล้วที่สำคัญคือเสี่ยงสูงมาก โอกาสสำเร็จโดยรวมเนี่ยต่ำจริง
ต่ำขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ๆ ครับ มันเริ่มจากการค้นพบและวิจัยก่อน Discovery และ Research คือหากลไกโรค หาเป้าหมาย หาสารที่อาจจะเป็นยาได้
ค่ะ
จากนั้นก็ไปสู่การวิจัยระยะก่อนคลินิก Preclinical ทดสอบในหลอดทดลอง ในสัตว์ทดลอง ดูพิษ ดูประสิทธิภาพเบื้องต้น
อือฮึ
ถ้าผลมันโอเค ถึงจะไปขั้นที่สำคัญสุด แพงสุด คือการวิจัยทางคลินิก clinical trials ในมนุษย์ อันนี้แบ่งเป็น สาม เฟสหลัก
เฟสหนึ่งสองสามใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ เฟสหนึ่งเนี่ยทดสอบในอาสาสมัครสุขภาพดี กลุ่มเล็กๆ เน้นดูความปลอดภัย ยาไปอยู่ที่ไหนในร่างกาย เฟสสองทดสอบในผู้ป่วยกลุ่มเล็กๆ ดูประสิทธิภาพเบื้องต้น หาโดสที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็เฟสสามทดสอบในผู้ป่วยกลุ่มใหญ่เลย หลายร้อยหรือเป็นพันคน เพื่อยืนยันประสิทธิภาพ เทียบกับยาหลอกหรือยามาตรฐาน แล้วก็ดูผลข้างเคียงในวงกว้าง ความท้าทายมากๆ คืออัตราล้มเหลวแต่ละเฟสมันสูง
อ้าวเหรอคะ
ครับ โดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนจาก preclinical ไป clinical หรือระหว่างเฟสสองกับสามเนี่ย จุดนี้ยาเยอะมากที่ไปต่อไม่ได้
อ๋อ ก็เลยทำให้ต้นทุนมันยิ่งสูงขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ ถ้าผ่านเฟส สาม ได้สำเร็จ ถึงจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดไปยื่นขอขึ้นทะเบียนกับ อย. หรือ เอฟ ดี เอ
ค่ะ แล้วก็รออนุมัติ
ครับ พออนุมัติแล้วก็ถึงจะวางจำหน่ายได้
Commercialization
แล้วก็ยังต้องมีการติดตามความปลอดภัยหลังวางตลาดด้วยในเฟส สี่
โห ฟังกระบวนการทั้งหมดแล้ว ทั้งยาว ทั้งซับซ้อน มีหลายขั้นตอนหลายทีมงานเข้ามาเกี่ยว แถมยังเสี่ยงสูง ต้นทุนมหาศาลอีก อย่างนี้การบริหารจัดการโครงการหรือ Project Management เนี่ย เข้ามามีบทบาทสำคัญยังไงคะในการควบคุมความท้าทายพวกนี้
โอ้โห สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ พี เอ็ม เนี่ย อย่างแรกเลยคือจัดการความซับซ้อน
Complexity Management
ค่ะ อย่างที่เห็นมีกิจกรรมเยอะมาก คนเกี่ยวก็เยอะ ทั้งนักวิทย์ หมอเภสัช วิศวกร ผู้เชี่ยวชาญกฎระเบียบ การตลาด การผลิต พี เอ็ม ต้องเป็นคนกลาง คอยประสานงานให้ทุกคนทุกฝ่ายทำงานสอดคล้องกันตามแผนที่วางไว้
เหมือนเป็นวัทยากรเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ อย่างที่สองคือ บริหารความเสี่ยงและทรัพย์สิน Risk and Resource Management ในเมื่อโอกาสล้มเหลวมันสูง งบก็มหาศาล พี เอ็ม ต้องช่วยวางแผน จัดสรรทรัพย์สินที่มีจำกัดเนี่ย ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด ต้องประเมินความเสี่ยง หาทางลดความเสี่ยงในจุดต่างๆ ตลอดทางเลย เพื่อลดความสูญเปล่าให้มากที่สุด
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบ regulatory compliance
อ๋อ เรื่องข้อบังคับต่าง
ใช่ครับ อุตสาหกรรมยานี่โดนควบคุมเข้มงวดมาก โดยเฉพาะหลักเกณฑ์ จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice
ๆ ค่ะ จี เอ็ม พี
ครับ และข้อกำหนดอื่น ๆ ของ เอฟ ดี เอ ของ อย. อีกเยอะแยะ ทุกขั้นตอนต้องมีการบันทึกข้อมูลละเอียด ถูกต้องครบถ้วน พร้อมให้ตรวจสอบได้ตลอด พี เอ็ม ต้องคอยดูให้แน่ใจว่า โครงการเนี่ยมันเดินตามข้อกำหนดพวกนี้เป๊ะ ๆ ซึ่งสำคัญมากต่อการที่ยาจะได้รับการอนุมัติ
การเจาะลึกข้อมูลของเราครั้งนี้นะคะ เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยว่าอุตสาหกรรมยาเนี่ยมันซับซ้อนจริงๆ มีประเภทของยาที่ต่างกันชัดเจน คือยาเคมีกับยาชีวภาพ แล้วกระบวนการพัฒนานี่ก็เอ่อยาวนานเสี่ยง แล้วก็ใช้ทรัพยากรมหาศาลจริงๆค่ะ
ใช่เลยครับ และด้วยความท้าทายทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย การบริหารโครงการหรือ พี เอ็ม ที่มีประสิทธิภาพ มันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับ แต่มันคือสิ่งจำเป็น เปรียบไปก็เหมือนกัปตันเรือที่ต้องนำเรือฝ่าพายุ ต้องคอยประสานงาน จัดการความเสี่ยง จัดการทรัพยากร เพื่อให้ยาใหม่ๆ ที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพเนี่ยไปถึงมือผู้ป่วยที่รอคอยได้ในที่สุด
เป็นบทบาทที่สำคัญมากจริงๆค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามให้ลองไปคิดตามกันดูนะครับ ในโลกที่เทคโนโลยีก้าวหน้าเร็วมาก แล้วความต้องการยาใหม่ๆ ก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย อุตสาหกรรมยาจะสร้างสมดุลที่เหมาะสมได้อย่างไร ระหว่างแรงกดดันที่ต้องเร่งพัฒนายา ลดต้นทุนมหาศาล กับความจำเป็นที่ต้องรักษามาตรฐานความปลอดภัย ประสิทธิภาพอย่างเข้มงวด เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงยาที่จำเป็นได้อย่างเท่าเทียม แล้วก็ทันท่วงที เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากครับ